สวัสดีครับ วันนี้จะมาเปลี่ยนซีพัดลมติดผนัง Hatari กันนะครับ อันนี้ก็จะเอาซีเก่าๆมา อันนี้ค่าเยอะไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าผมวัดแล้วค่ามันน้อยแล้ว ใส่ด้วยกันได้ อันนี้วัดค่าเป็น หนึ่งจุดหก แล้ว ก็ใส่ได้เหมือนกัน เราก็ทำการตัด เอากรรไกรตัดสายเก่าออกไปเลย แล้วก็ปอกเปลือก แล้วเราก็ตัดอีกข้างหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะต่อสายกันเลยนะครับ อันนี้ผมจะเอาเทปมาพัน เพราะว่าไม่มีบัตรกี จริงๆต้องใช้บัตรกีนะครับ ถ้าจะให้แน่น แต่ผมรัดอันนี้ไว้แน่นแล้ว ก็ตัดสายข้างหนึ่งมาจ้ำต่อเหมือนเดิมเลย ได้ทั้งสองข้างเลยนะครับ ถ้าจะทำ ก็พันเทปเสร็จไปข้างหนึ่งแล้วนะครับ ต่อไปก็ทำอีกข้างหนึ่ง เราก็จะจับสายสองเส้นนี้มัดกันก่อนนะครับ เป็นสายตัวสายกับสายที่มาจากมอเตอร์ ก็จะได้แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปต่อกับสาย C สาย C ที่เหลืออีกข้างหนึ่งเลย ก็เสร็จแล้วนะครับ ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองเทสกันว่าจะติดหรือไม่ ก่อนที่เราจะประกอบเราก็ทำการเก็บสายให้ดีๆก่อนนะครับ ก็จะเราก็จะมาลองเปิดกันเลย อีกอัน นี่ติดติดปกติแล้วนะครับ แรงด้วย ก็เอาเป็นว่าใช้งานได้ปกติเหมือนเดิม อ่า เสร็จแล้วนะครับ เบอร์สอง เบอร์สาม แรงมาก ปิด อ่า ก็กลับมาใช้ได้ปกติเหมือนเดิมแล้วนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามการซ่อมและรีวิวต่างๆในตอนต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ